กราบสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับ เอ่อหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมา หลายวันเลยครับผมครับ ก็ด้วย ภารกิจ การงานนะครับ <coughs> ก็ทำหลายๆอย่าง ทำไร่ทำสวนนะครับ ปลูก ผักสวนครัวทำอ้อย รับจ้าง ขายของ ทำหลายๆอย่าง ครับผม คือโลกเปลี่ยนไป นะครับ โลกเราวันนี้เปลี่ยนไปเอาไม่อยากพูดเยอะ เอาแนวทางแนวทางแนวทาง คือโลกเปลี่ยนไป ไม่ไม่ไม่อยากยุ่งเรื่องคนอื่นนะครับ <coughs> แต่ โลกมันเปลี่ยนไปครับผม ทั้ง โรคภัย การเจ็บไข้ได้ป่วยก็ ดูแลตัวเองเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มานี่เว้าเรื่องของเฮานี่ สูตรนี้นะครับ เข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เข้ามาห้างวดหลุดไปงวดหนึ่งแล้วก็เดินต่อสามงวดนะฮะเดินต่ออีกสามงวดนะครับ สูตรนี้เนี่ยเน้นสิบหน่วยบนนะครับผมครับ เน้นสิบหน่วยบน <coughs> สูตรสูตรเราใช้หลักหมื่นบวกหลักหมื่นนะฮะ แล้วก็บวก หลักหน่วยครั้งที่สองนะครับแล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ หลักหมื่นนะฮะหลักหมื่นก็คือ เลขเก้านะครับ เก้าบวกเก้า แล้วก็บวก หลักหน่วยครั้งที่สองครับผมครับหลักหน่วยครั้งที่สองก็คือเจ็ดนะครับ เก้าบวกเก้าบวกเจ็ดนะฮะ <coughs> วันนี้จะไล่ลงคลิปรัวๆเลยนะครับผมครับ เก้าบวกเก้าบวกเจ็ด เก้าบวกเก้า บวกเจ็ด เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวก เจ็ดเท่ากับ ยี่สิบห้านะครับ สิบแปด แปด เจ็ดเป็นห้า คำนวณได้เลข ห้า <coughs> หก เจ็ดนะครับสูตรนี้เนี่ยชนที่ ชนทุกตัวครับ บนนะครับบน ผมจะให้เลขห้ากับเลขเจ็ด สองคะแนนนะฮะ ผมให้เลขหกคะแนนเดียว ครับผม เอ่อ ก็ขอฝากช่องนะครับผมครับช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับผมครับ เอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับผมครับ เอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับ ก็ขอฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับผมครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับตัวเลขที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับ แล้วกลับมาพบพ้อกันคลิปหน้านะครับนะ กลับมาพบเจอกันในคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ